ท่านบรรดาท่านเอกพาธมิกาทั้งหลายและบรรดาพรปโยโยคาไวจรทั้งหลายเวลาการที่จะ,จะเจริญพระกรรมฐานยังไม่มาถึงแต่ด้ว่าเวลานี้ก็เป็นเวลารายการก่อนพระกรรมฐานสำหรับเรื่องนรกก็ได้กล่าวให้ก่บรรดาท่านันหลายตามพระบาลี เห็นว่าเป็นการสมควรเพราะว่าเรามายับยั้งกันถึงล่างขั้นโลโลกันตน,นรกแต่ความจริงเรื่องราวของนรกนั้นที่กล่าวมาแล้วก็เป็นแต่เพียงหัวข้อย่อๆเท่านั้นถต่ากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีความสนใจในด้านรกสวรรค์จริงๆ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพี่สุสมณเนทั้งหลายพยายามฝึกฝนตนให้ได้มโนมยิทธิหรือประทิพยคุยานการปฏิบัติทำตนให้เข้าถึงมโนมยิทธิหรือทิพยคุยานนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงแตไว้ยอย่างนี้คือหนึ่งทรงอิธิบาเสีให้ครบถ้วน รักษากำลังใจในด้านของความดีคือหนึ่งชันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะพอใจในความดีที่เราจะพึงปฏิบัติ <c oughs> วิริยะมีความภาคเพียรไม่ท้อถอยจิตตตั้งใจไว้เสมอวิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวนพิจารณาผลแห่งการปฏิบัติ ในความจริงการปฏิบัติในสำนักของเราได้รับการรับฟังคำแนะนำกันอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังมีบุคคลบางท่านมากล่าวว่ามีพระบางรูปที่ทำตนคล้ายไม่ใช่พระมีอยู่อันนี้องค์ผมก็จะไม่กล่าวชื่อ แต่บางทีเจตนาของท่านจะบ,บริสุทธิ์แล้วกายกระทาอาจจะพลังพลาดไปนิดหน่อยฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายควรระมัดระวังเพราะว่าคนที่เขามาในสถานที่ของเราจะมีจิตใจไม่เสมอกันขอทุกท่านหมายผมก็ไม่อยากจะพูดไม่รู้จะพูดยังไง เราฟังกันทั้งระเบียบเราฟังกันทั้งวินัย <c oughs> ธรรมะปฏิบัติสอนกันมาถึงขั้นปณิพานธ์ได้ขออัตนาหลายโจรมัตะวังในจริยาของตนจงอย่าคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าเราเป็นคนดีเราก็ลืมมองความชั่วเคยพูดไวเสมอว่าอัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนได้ตนเองไว้เสมอกล่าวโทษโทษโจทย์ความผิดของตนเขาไว้จงึงว่าทั่งจริยาบางอย่างที่มามีบางท่านมากล่าวว่าพระอยู่ที่ไหนก็ได้ตอบเข้าไปบอกว่าพระอยู่ที่จิตใจที่มีความประพฤติปฏิบัติไม่ที่อยู่ที่หัวโลนหรือว,ว่าหัมผ่าเหลือง <c oughs> ท่านผู้นั้นมากล่าวว่าพระบางท่านที่ผมคิดว่ามีจริยาไม่ใช่พระมีอยู่อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าองค์ไหนฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงระมัดระวังจิตด้วยการปฏิบัติของท่านอย่าทำอะไรละหลวมเกินไปจงเข้าใจว่าทำเราทำความดี ยนท่างเป็นเหตุให้มันดาไปชาชนนั่นหลายเขามีความเข้าใจแล้ว่าเราไม่เป็นพระอันนี้เป็นโทษอย่างหนักแล้ว <c oughs> <c oughs> ก็จงอย่าโทษเขาและคนทุกคนเขามีปัญญาต่อต่นี้ไปก็จะขอนำเรื่องเปรตมาพูดท่านท่านฟังการนำมาเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มามาเล่าให้ฟังก็นำมาจากบาลี ในตอนนี้ก็จะขอปรารพสักนิดหนึ่งว่าเมื่อวันที่12กันยายน2520นีน้ได้มีโอกาสเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้อยหัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้กราบทูลให้พระองค์ทรงทราบว้การพูดธรรมะาก็ใสยบาลี พระบาทสมเด็จพระเจายหัวทรงมีพระราชดำรัสตัดว่าตรุกลัวชาวบ้านเ้าด่าหรือยังไงได้ถวายพระพรพระองค์ไปว่าไม่ใช่กลัวชาวบ้านดา่าแต่ว่าต้องการให้เป็นดำราสำหรับเรื่องราวของของแม่ไตรภูมิหรือว่าเรื่องนรกสวรรค์พรหม,มนิพพานธรรมนุสสโลก ดันเรียกว่าไตรภูมิก็ตัดว่าหนึ่งภูมิของนรกสองภูมิของมนุษย์สามภูมิของสวรรค์อันนี้เป็นไตรภูมิคือสามอย่างก็จะขอ,อนําเอาเหตุการณ์ทางพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินศีทรงตรัสมาพูดให้ท่านฟังจะได้มีอารมณ์ไม่เฝือแถ้าหากว่าผมจะใช้อารมณ์ของผมจริงๆก็ทำได้ แต่เมันอะกกลายไป็นโอ,โอ,โอุอริมนุษยธรรมไปยึงของดเว้นไว้สำหรับเรื่องราวของเปรตก็ยังขอนำมาเปรตประเภทที่ท่านหลายอาจจะไม่ได้คิดว่าจะเป็นเปรตมาเล่าสู่กันฟังเป็นอันดับแรกเพิ่งกล่าวไว้ในบาลีว่าในสำนักแห่งพระราชาธิบดี ทรงพัะน,นามาพระเจ้าพิมพีสารบรมกรษัตริย์รำบาดเท่าเธอทรงปกครองมคตร,รัฐจัดว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกที่นับถือพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงปกครองในมคตที่เรืร่นที่เรียกว่ากรุงราชคฤห์ ท่านกล่าวในบาลีว่ามีบุรุษผู้ทรงมีปัญญาความรู้ผู้หนึ่งซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงแต่งตั้งให้มีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาชำระอัตกรดี <c oughs> <c oughs> คนประเภทนี้สมัยนี้เขากล่าวว่าท่านผู้เป็นปัญญาชนท่านวันนี้ในตอนต้น ก็มีอุดมการณดีในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาใหม่ๆก็มีความซื่อสัตย์สุจริตทำกิจด้วยความซื่อตรงไม่มีความประสงในการที่จะคดโกงอะไรทั้งสิน้นแต่ว่าท่านหลายตำแหน่งผู้พิพากษา ถ้าดกล่าวกันไปทีหนึ่งเขาเรียกว่าตําแหน่งเงินตําแหน่งทองตําแหน่งนี้ถ้าทรงกําลังจีใจไม่ดีก็เหมือนกับพระเราเหมือนกันก็อาจจะมัวเมาในลาบยศสันเสริญสุขได้เพราะว่าเป็นตําแหน่งที่ต้องมีคนมางอนงอ้อมากราบมาไหวมาขอความกรุณา ถ้าความกรุณาของท่านนั้นเป็นไปตามด้วยความสุจริตก,ก็ใช้ได้แต่ถ้าว่าเงินทองเป็นของไม่เข้ากับใครยังกล่าวว่าลาบย่อมทำลายคนชั่วเห็นลาบเสกการะเป็นเหตุฆ่าคนชั่วทำจิตให้เมามัวลืมความดีที่จะพึงไปพฤติปฏิบัติหรืออาจจะลืมโอดมการ์ เช่นเดียวกับอมาถคนนี้ท่านกล่าวว่าต่อมาในภายหลังนเมื่อมีคนเข้ามาหาบ่อยๆตั้งความความประความเป็นยุติธรรมไอ้คำว่ายุติธรรมนี่ความจริงมันก็ไม่ใช่คือเขาเป็นความเขาต้องการชนะก็มากราบมาไหวเอาเงินทองมาให้ อาศัยที่ท่านเป็นคนใจอ่อนมีเมตตาในด้านความชั่วต่อมาจิตใจของตัวก็เกิดในความโลภเข้ามาครอบงำจิตติดในทรัพย์สินเป็นสำคัญเกิดมีความประพฤติทุจริตในหน้าที่เื่นดีใดที่ควรจยแพ้แต่ถ้าให้เขาให้เงินมากก็ตัดสินให้ชนะ เพณ่นดีใดที่ควรจะชนะแต่ถ้าว่าไม่เงินก็ตัดสินให้แพ้ท่านกล่าวว่ารับสินบนกลายเป็นคนมีความชั่วช้าอย่างสาหัสไม่สมกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวทรงไว้วางพระราชหดทยัยถ้าได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวคือพระเจ้าพิมีสารบรมกษัตริย์ ท่านจะไปนั่งดูคนทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้อาศัยที่พีิพากษาเนตุลาการเป็นผู้แทนพระองค์ตัดสินอธิกดีต่างๆเรียกว่าอย่างในสมัยนี้เขาถือว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจทางศาล <c oughs> ได้ความจริงถ้าพระมหากษัตริย์ทรงชำระความจริงๆผมว่าท่านไม่เห็นแกเงินแกทองเพราะว่าท่านที่เป็นกษัตริย์ทุกท่านเข้าถึงจุดแห่งความอิ่มคือว่าอิ่มในยศถาบรรดาศักยศดด์ดศใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ายศพระมหากษัตริย์ไม่มีและพระมหากษัตริย์ก็เป็นที่เทิดทูนของปวงชนทั้งหลาย ที่มีความเคารพในฐานะที่พระมหากษัตริย์ทุกท่านทรงไปด้วยทศพิธราชธรรมมีความเมตตาจิตเป็นปกตินีน่นเมื่อพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวไม่สามารถจะพิพาษาอธกดีได้ก็แต่งตั้งคนที่คิดว่าเป็นบัณฑิตคือคนรู้มีความดีประพฤติดีประพฤติชอบ แต่เขายังเป็นคนนิบรรดาท่านทั้งหลายคำว่าคนมันแปลว่ายุ่งันเมื่อเงินเข้ามามากๆม,มันก็ยุ่งความจริงน่าจะโทษเงินไม่น่าจะโทษคนเงินเข้ามามา,มากกกำลังใจของคนก็เป็นอุศลนินบรรดาพระของเราก็เหมือนกันระมัดระวังให้มาก อย่ามัวเมาในทรัพย์สินอย่ามัวเมาในอำนาจวาสนาอย่ามัวเมาในการสการะบูชาอย่าเป็นเช่นเดียวกับท่านมหากลวินในความจริงพวกเรานี่ไม่น่าจะมีใครเข้ามาตำหนิแบบนั้นนะ,ะท่านหลายรับทราบไปด้วยว่าเวลานี้มีคนบางคนเขามาวิภา์วิจารณ์ต่อหน้าผม ว่าพระของเราบางท่านมีจริยาเหมือนไม่ใช่พระแต่ผมก็ไม่ทราบว่าใครเขาพาพูดว่าพระอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวโล้นหมผ้าเหลืองหรือว่าอยู่ที่ไหนพอฟังอย่างนี้ผมก็รู้สึกสะเทือนใจสะเทือนไม่ใช่ตกใจรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนดีมีที่ไหนคนชั่วมีที่นั่น เป็นดันว่าพวกเราทุกท่านระมัดระวังผมคิดว่าท่านทั้นหลายคงไม่มีเจตนาชั่วแต่การกระทำตัวของท่านอาจจะพลาดพลั้งไปเห็นให้จนกระทั่งให้เขาที่มีความเข้าใจว่าเราไม่ใช่พระก็ดดระวังนะครับระว,วังอย่า้เขาชี้ตัวผมทราบถ้าชี้ตัวนี้เขาไม่ได้พูดถึงไข่ ก็เป็นอันว่าเมื่อท่านเลวผมก็ต้องเลวด้วยเพราะในฐานะที่ผมเป็นครูบาอาจารย์และเป็นผู้ปกครองท่านฉะนั้นหากว่าท่านต้องการให้ผมเลวก็ทำความเลวต่อไปถ้าไม่ต้องการให้ผมเป็นคนเลวท่านก็จงอย่าเลวเลิกความเลวเสียแต่ความจริงผมก็ไม่อยากจะเลว แต่ใน,นเมื่อท่านเลวมากๆผมก็ต้องเลวเหมือนกันนั่นก็คือว่าต้องขับท่านออกไปจากสถานที่นี้เป็นน้นว่ายังไม่รู้ว่าใครผู้มาโจทยังไม่ได้บอกตัวผมก็ยังไม่ตัดสินใจว่าท่านเลวนักก็ยะต้องต่อไปก็ต้องพิจารณาจริยากันต่อไปเป็นอันว่าท่านผู้พิพากษาท่านนั้น ตัดสินคายความยุติธรรมวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถขั้นเมื่อพระเจ้าพิมีสารบรม,มราสัตย์พระบาทเท่าเธอสมมาทานอุโบสถตศีลก็มีพระราชดำรัดสั่งให้อมาดผู้ใหญ่หลายท่านเดียกันสมาธานอุโบสถตีลพร้อมกัด้วยกับพระองค์ สำหรับท่านพี่ภาสาผู้นั้นท่านไม่ได้มีศรัทธาที่จะรักษาศีลแต่แต่ว่าเดิมน้าความเกรงกลัวในพระมหากษัตริย์อาจจะไม่กลัวแต่อดีเกรงใจหรือว่าบางทีจะไม่เกลงใจแต่เกลงชาวบ้านเขาจะว่าเอาเพราะเราเป็นผู้ใหญ่พระมหากษัตริย์ทรงชวนให้สมาทานวุโสตถศีลจะไม่ทำไม่ได้ก็จะเป็นการไม่ดี มม่ได้นึกถึงว่าความดีที่จะมีกับตนเพียงใดก็เลยจำทนจำใจสมาทานศีลด้วยขั้นสมาทานศีลแล้วมาออกมาจากพระราชสำนักจึงได้กล่าวแก่หมาดผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเป็นสหายกันว่านี่เพื่อนให้ความจริงวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะรักษาโุมโบสถ เรื่องศีลเรื่องทานนี่ผมไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นของดีตรงไหนเมื่อสมาทานแล้วก็จะต้องอดข้าวเย็นกินเหล้าก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ดี้ขนมนมเนยที่มีก็กินไม่ได้ไม่เห็นมันมีประโยชน์ตรงไหนแต่ที่รวมร่วมสมาทานกับพระมหากษัตรก็เพราะความเกเกรงใจ มไม่อยากจะสมาทานแล้วอยากจะโยนศีลให้มันทิ้งไปไม่ให้มันมีประโยชน์สำหรับอามาตย์ที่เป็นเพื่อนก็เตือนเพราะว่านี่เพื่อนรักท่านสมาทานศีลแล้วอย่าทิ้งศีลที่เคยราาักษานั้นไม่เว็นงการสมควรด้วยวท่านเองก็เป็นอามาตย์ผู้ใหญ่เมื่อสมาทานศีลต่อ เฉพาะพระพักพระบาทสมเด็จพระจ้าอยู่หัวเมื่อแล้วเมื่อรับหลังกลับจะทิ้งศินไปเสียคือไม่ยอมรักษาศินต่อไปไม่เป็นการสมควรจะเป็นการปฏิบัติศินเอาหน้าภาวนากันตายขอบรรดาเพื่อนจงตั้งใจรักษาอุโบสถศิลให้ครบหนึ่งวันกับหนึ่งคืน แล้วก็จงอดใจรักษาใจรักษาศีลให้ครบถ้วนถ้าหากว่าเราไม่ทำอย่างนั้นใครเขาทราบเขา้าเขาก็จะปรรา a มว่ามหาผู้ใหญ่เขาว่างพระราชาเป็นคนชั่วไม่ไม่สามารถจะทำตัวให้อยู่ในขอบเขตของความดีได้ บันดาท่านพิ่พรสาพผู้นั้นเขาได้ฟังคําแนะนําตักเตือนของเพื่อนอย่างนั้นก็มีจิตยินดีน้อมรับคําแนะนํานี่เขายินดียอมน้อมรับในคําแนะนํานะแต่ไม่ใช่ยินดีในการที่ปฏิบัติศีลเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็ตั้งใจจ,ใจําใจ จนใจแล้วก็จำใจจะต้องรักษาอโมโสตศีลนเพื่อให้เพื่อนและคนทั้งหลายเราอื่นเห็นว่าท่านเป็นผู้ทรงอโมโสตศีลได้เมื่อรักษาอโมโสตตสีลท่านก็อดอาหารไม่ได้บริโภคอาหารเย็นบ้วนปากเสร็จแล้วก็เข้าสู่ที่นอน เมื่อเวลาย่างเข้าสู่ในความหลับนอนดึกมันก็สับกระสายหลับไม่ช้าเพราเหตุที่เขาไม่เคยอดอาหารเย็นเพราะความจริงตอนเย็นเนี่ยก,ก็กินมากเคยกินทั้งอาหารทั้งกินเหล้ายาปลาปิ่งรวมคำทั้งออะไรล่ะไอเด็กนารีพาชีกีลาบัต อาบายามุกทุกรายการเวลาเย็นเขาปฏิบัติได้หมดขั้นมาอดเข้ากำลังใจมันก็กลุ่มความหิวความกระหายมันก็เกิดในที่สุดก็เกิดเป็นลมตายไปในคืนวันนั้นความจริงเขารักษาอุโบสถ้วยความจำใจไม่เต็มใจในการรักษาอุโบสถ แต่คงมีอุโบสถอยู่ด้วยความจําใจแท้ๆตามพรรมบาลีที่กล่าวว่าเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเปรตที่เรียกกันว่าเวมานิกเปรตคือเป็นเปรตแต่ว่ามีวิมานอยู่สเสวยทุกเวทนาอยู่บนภูขเขาลูกหนึ่ง ไอ้เขานี่ไม่ใช่เขาหินเป็นเขาสภาพของเขาที่เราไม่สามารถเห็นดนตาสําหรับเวมานะคัเวมานี่ก็เปรตเป็นผู้เป็นผ,ผู้ที่เป็นผู้วิพาษษาได้อยู่ในวิมานวิมานในสวยสดงดงามประดับประดาประดิทองแ้ะแก้วแหวนเงินทองแพรวพราวสวยสดงดงามมาก แวดร้อมพระนารีที่เป็นบริวารมากมายคือมีนางฟ้าแวดร้อมสวยสดงดงามน่ารักนี่จำใจรักษาอมโบสถมีนางฟ้าคือนารีแวดร้อมมากสวย,วยสมบัติอันเป็นทิพย์ทั้งนี้ก็พราะอำนาจที่เขารักษาอมโบสถตีลสินได้ความเต็มใจในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง โปรดจำไว้ด้วยนะว่าการรักษาสินแม้จะเป็นบรด้วยความไม่เต็มใจเหมือนกับเราไม่เต็มใจกินข้าวมันก็อิ่มร้อนมาไม่เต็มใจอาบน้ำมาอาบน้ำแล้วมันก็มันก็เย็นการรักษาสิลก็เช่นเดียวกันรักษาถึงแม้ว่าเป็นไปด้วยความไม่เต็มใจแต่ถ้าว่าไม่ขาดในสิขาบท ก็ปรากฏว่ามีคุณมีความดีคือเสวยผลที่เป็นข้ในนนก็ในความเป็นสุขมีวิมานเรียกว่าเวมานนี่ก็เปรตแต่ถ้าว่าจะต้องเกิดเป็นเปรตก็เพราะว่าอากุศลก,กรรมที่ตนทําไว้ที่เคยโกหกหมดเทศ็ศพิพากษาไม่เป็นไม่เป็นไเป,นเป็นตามความยุติธรรม ชอบกินสิ้นบ่ายฆ่าสิ้นบนและโทษที่ตนเคยเจินจาสอเสียดยุยงส่งเสริมทำลายให้ความแต่้เขาแตกราวความสามัคคี <c oughs> จึงได้ต้องมาเป็นเปรตเป็นนั้นว่าท่านทู้ผู้วิพากษา,านี่ทนับผลสองอย่างร่วมกันคือหนึ่งผลเึื่งการโ,โอรนโบสตศีลที่ไม่เต็มใจจะรักษา ท่านมามีวิมานทองมีวิมานเป็นวิมานทองประดับไปในแก้วสวยสดเพื่องามมีเครื่องทิพย์เป็นเครื่องแวดล้อมมีนางฟ้าแวดล้อมเป็นบริวารจัดว่าเป็นสถานมีความสุขและมีสภาพในความเป็นเปรตก,ก็เพราะว่าอาศัยที่ท่านไม่มีความซื่อสัตย์สุจริจตต่อหน้าที ไม่ทรงความดีมีความทุจริตคิดมีชอบนี่พระเราก็ต้องระวังนิดหนึ่งครับนี่ในสภาในสภาวะความเป็นเปของท่านนั้นท่านบอกว่าหน้าทุเรศเือเกินร่างกายสวยเหมือนเทวดาแต่ได้ว่ามีเล็บมือยาวคล้ายๆจอบเล็กก็คม อีกเลือดเดินเลือสันหลังของ้นตนกินเป็นอาหารทั้งทั้งที่อยู่ในวิมานเช่นนั้นท่านที่เห็นภาพนี้เห็นเปรตคนนี้เป็นอันดับแรกท่านคนนั้นก็คือพระนารทะ,ะเถระเจ้า <c oughs> ซึ่งลงมาจากภูเขาลูกนั้นเห็นเปรตน,นี้เข้าซึ่งเห็นเปรตเสวยทุกเวทนาสาหัสอย่างนั้น นีน่ละวันดาท่านพระโยคาววจรทุกท่านสำหรับเรื่องราวข้องเวมาน,นีิก็เปรตคือเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่เปรตประเภทนี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวไว้หลายในายเดยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีภาษาุูนนี้ท่านหลายจำไว้เป็นตัวอย่าง ว่าการประพฤติปฏิบัติในฐานะผู้ทรงศีลทรงธรรมก็ทรงจริงๆอย่าจำใจทรงศีลอยงทรงธรรมอย่างท่านาาพิพาสสาวุนีพระสายจำใจในการรักษาศีลได้มีวิมานมีนางฟ้ามีเครื่องทิพย์แต่ว่าพร้อมกันนั้นก็ตั้งตั้งใจสร้างความทุจริตคือไม่ปฏิบัติในกิจที่ตนควรจะประพฤติปฏิบัติ องค์สมเด็จพระสมนสวัสดีกลางยังกล่าวว่าเขามาเป็นเวมานิกะเปรตอรบรรดาท่านั้งลายการเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดสันแล้วขอยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอวความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี